สบายดีเด้อพี่น้อง คลิปนี้เน่ก็สิมาเฮ็ดพันแหนมเนืองกินเนาะ ตัวนี้ก็เป็นแหนมเนืองสำเร็จรูป อ่า ซื้อมาได้โดนแล้วล่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้มาปิ้งกิน แหนมเนืองตัวนี้แซ่บได้ อ่า ลองเบิ่งเนาะ ก็เจ้าปรุงมาเรียบร้อยแล้วแหละ เพียงแต่เราเอามาปั้นแล้วก็ปิ้งพันเนาะ เดซินเพิ่นก็สิเป็นเด้งๆเหนียวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็หอมได้หอมๆแซ่บอีก รสชาติก็แซ่บเนาะ ก่อนอื่นเนาะเน่ก็สิเอาน้ำมันทาก่อน เพราะว่าซี้นหั้นจั่งสิบ่ติดมือติดจานหั้นนะ เดแล้วก็สิปั้น อ่า ไผอยากปั้นแบบใดก็ปั้นเนาะ แต่ว่าเน่สิเฮ็ดเป็นแปะๆแบบนี้ เพราะว่าเราเอาไปปิ้งแล้วมันสิสุกง่ายว่าซั่นซาเนาะ แล้วก็สิพันใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ข้าวปุ้นอยู่นี่ก็มี มีหลายเนาะ ขนาดน้อยกลางใหญ่เนาะ ไผมักแบบใดก็เลือกซื้อเอาตามสบายเลยเนาะ ช่วงนี้เน่ก็จะกินแต่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ก็จะต้มดนแด่ ต้มอยู่ประมาณสิบปลายนาทีพู้นแหละเนาะ ส่วนแหนมเนืองหั่นเน่ก็จะปิ้งใส่หม้อแอร์ฟรายเนาะ อ่า จะใช้เวลาอยู่ สิบสามถึงสิบสี่ นาทีก็สุกแล้วเนาะ แต่ว่าไผมีเตาถ่านเตาแก๊สก็สิแฮ่งแซ่บแฮ่งหอมเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สบายเนาะ ก็ปิ้งใส่หม้อแอร์ฟรายนี่ก็อีซี่ว่าซั่นซะ หลังจากนั้นก็สิมาเกี่ยมผักเนาะ เกี่ยมผักไปแล้วก็ดื่มไปพร้อม อ่า ส่วนผักนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีหยังเราก็กินไปตามนั้นเนาะ ก็แซ่บ เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดหั้นนะ อ่า ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็เป็นแบบว่าดื่มดุ นู่นนี่นั่น บ่มีเวลาฮอดสิไปร้านเอเชียว่าซั่นเถาะไป แต่ว่าเราก็มีผักเหลือๆอยู่ตู้เย็นก็พอ พอกินไปล้างตู้เย็นเนาะ นี่แล้วก็มีผักชีนี่อีกเนาะ หอมป้อมบ่มีก็บ่เป็นหยัง ผักบ่ครบเนาะ ถั่วงอกก็บ่มี แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ กินแบบง่ายๆ ส่วนน้ำแจ่วนี่ก็บ่แม่นน้ำแจ่วแหนมเนืองได้ เป็นน้ำแจ่วหวานที่ว่าเฮ็ดไว้โดนแล้วเหลืออยู่ตู้เย็นเนาะ มื้อนี้ก็สิจัดการกินเพิ่นให้เบิดเนาะ ก็สิเป็นเมนูล้างตู้เย็นอีหลีแหละเนาะ มาบัดทีนี้ก็ได้เวลากินแล้วเนาะ ข้าวปุ้นก็ต้มสุกอ่อนดีแล้ว แหนมเนืองก็สุกเด้ สีงามๆเด้นี่เด้ เห็นบ่เป็นสีน้ำตาล ทางในก็สิเป็นแบบว่านุ่มเด้งนะ แซ่บๆเนาะ ลองเบิ่งเนาะ เด้ กินแบบง่ายๆเท่านี้นี่ก็ว่าสุดแซ่บแล้วนี่นะ เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมเนาะ เมนูพันๆนี่เน่ละมักสุดพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพันแบบว่าพันหอยแครง แหนมเนือง พันซี้น พันปลาเนาะ กินได้ตลอด กินได้หลายอีกเนาะ แซ่บ อ่า แล้วก็อาหารบ้านเรานี่เน่ก็บ่ได้กินมาเป็นทิศสองทิศแล้วเดะเนาะ มากินมื้อนี้ก็โอ๊ย สุดใจเลยพี่น้องเอ้ย กินแบบว่าทั้งกินทั้งดื่ม แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อม อ้อ แซ่บเนาะ ส่วนแหนมเนืองสำเร็จรูปนี่เน่ซื้อมาจากร้านนั่นร้านจีนเนาะ บางเทื่อก็ร้านลาวร้านไทย เขาเจ้ามีขายอยู่ร้านมินิมาร์ทของลาว ไทย แล้วก็ร้านจีน คือ อั่น Nine เก้าสิบเก้า Market บ่ แปดสิบแปด Market ที่นั่นเนาะ ก็ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ไปเลาะซื้อมาลองเบิ่งเนาะ โอเค เน่ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย